วันนี้เราจะไปตามหาไก่ย่างส้มตำในอุดรนะครับ ตั้งแต่มาอยู่อุดรผมยังไม่ได้กินไก่ย่างส้มตำเลย เชื่อไหม เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับ ไปถามความเห็นสมาชิกก่อนว่าอยากจะกินไหม มานี่เร็ว อยากกินส้มตำไก่ย่างไหม
อยาก
น้องเวนอยากกินส้มตำไก่ย่างไหม
อยากครับ
<laughs> โอเคครับ ความเห็นเป็นเอกฉันท์งั้นเราไปตามหาร้านส้มตำไก่ย่างในอุดรกัน ไปเลย
เพราะไม่
ระหว่างขับรถผมก็จะขออนุญาตตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับ บางท่านก็ถามเข้ามานะครับว่าผมเนี่ยทำงานอะไรทำไมจัดวางมุมกล้องได้ดีจังเลย ตัดคลิปได้ดีจังเลย คิดคอนเทนต์เองหรือเปล่า เป็นคนที่ไหนเออคือผมทำงานอยู่บริษัทปานกิตินะครับ อยู่ในแผนก digital marketing ตำแหน่งงานของผมก็คือครีเอทีฟนะครับ แต่ว่าหน้างานหรือเนื้องานจริงๆอ่ะผมก็ทำทั้งเตรียมสคริปต์ถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อครบจบที่เดียวนะครับ ผมเป็นคนบึงกาฬครับ เป็นคนจังหวัดบึงกาฬทำไมถึงทำคลิปเป็นภาษากลาง เพราะว่าผมคิดว่าการใช้ภาษากลางเนี่ยมันจะเข้าถึงคนได้ทุกภาค ถ้าเราใช้ภาษาอีสานจริงๆก็อยากจะทำเป็นคลิปแนวอีสานนั่นแหละครับ ตลกอีสาน แต่ว่าพี่น้องทางภาคใต้อาจจะฟังไม่เข้าใจ หรือว่าพี่น้องทางภาคกลางบางท่านอาจจะฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยใช้ภาษากลางเป็นภาษาในการสื่อสารดีกว่า เพราะว่าอยากให้ทุกๆภาคฟังและเข้าใจเก็ตมุกที่เราทำนะครับ อยากให้มีความสุขความสนุกในการชมคลิปของเราทุกๆคนทุกๆภาคนั่นแหละครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถน้ำมันจะหมด <laughs> จริงๆคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ โอนตังค์ให้ห้าร้อยเมื่อคืน ก็ไม่ได้โอนฟรีๆหรอกครับ ก็ทำงานให้นะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาในซอยกำนันแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือตามไลน์แมนมา ตอนแรกว่าจะสั่งไลน์แมน แต่ว่าอยากมาดูหน้าร้านว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลกับเรามากน้อยแค่ไหน นี่ไงไก่ย่างเห็นแล้ว
เย้
เอ้ยนี่นี่นี่
ในที่สุดก็เจอ
ในที่สุดก็เจอจนด่าอาอาไอ
ยังมาพูดตามอีกมีส้มตำด้วย
นี่แหละ ไก่ย่างวิเชียรบุรี
อู้
เย้มาถึงแล้ว เฮ้ย เรานั่งกินได้ไหมไม่ได้
ไม่
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านไก่ย่างวิเชียรนู่นไงป้ายดูป้ายนี่ในซอยกำนัน แม่ตัวเท่าไหร่ครับนี่ แม่มาพี่มาให้ถามใกล้ๆหน่อย <laughs> ใกล้ตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบเอา เอาตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
เอาตามอะไรเธอ ปูปลาร้าเอาปูปลาร้าครกหนึ่ง
ค่ะ
ข้าวเหนียวขายยังไงครับแม่
ข้าวเหนียวโลละห้าสิบบาท
เอาโลหนึ่งเอาข้าวเหนียวด้วยหนึ่งโล
ปูปลาร้าปูปลาร้าเป็นพอดี
เอาเอา เอาเพชรเอาเพชรกลางๆครับ
เผ็ดกลาง
อันนี้ซื้อร้านคุณแม่ยังครับ
ๆไม่เลิศค่ะ
แม่เลิศ